อุ๊ย อุ๊ย หนู เป็นไงมั่งเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเคยไหมคะ อยากได้อะไรสักอย่างในชีวิต แต่พยายามแค่ไหน ก็ไม่เคยได้มันมาเลย เฮ้ยวันนี้เก็บขวดได้น้อยจัง ถ้าเอาไปชั่งกิโลจะพอค่าข้าวไหมเนี่ย อ่ะ พี่ให้ อืม ขอบคุณค่ะ โห ต้องเป็นรองเท้าแพงแน่ๆเลย โห ไหนดูซิว่าเป็นรองเท้าสีอะไร อ้าว เป็นขยะเหรอเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยวันนี้ดีใจจังเลย ได้กลับบ้านเร็วในรอบหลายเดือน ทำอะไรกินดีนะ อุ๊ย อุ๊ย หนู เป็นไงมั่งเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ ทำไม อ้าว หนูเก็บขยะเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงอะล้มอะไม่มีรองเท้าใส่เหรอ
ค่ะ
โอ้ น่าสงสารจังเลยอะลูก มาเก็บขยะนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
เออ สงสัยนะ ไม่ค่อยได้กลับบ้านเร็วอะเลยไม่เห็นหนู อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะลูก
ค่ะ
อันนี้ น้าให้หนูลูก
เออ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะหนู
ค่ะ
แล้วหนูเรียนหนังสือหรือเปล่าคะลูก
อืม ไม่ได้เรียนค่ะ
โอ้ น้าเอาใจช่วยนะลูกนะ ไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยก็คงเป็นขยะอีกตามเคย
หากมีกินเหลือใช้ไม่อดสู ลองหันดูคนรอบข้างดูบ้างหนอ เผื่อแผ่ได้ทำดีไม่ต้องรอ คนดีหนออยู่ที่ไหนก็สุขใจ